สวัสดีครับ และการแสดงต่อไปนี้นะครับ ผมจะเอาไพ่ออกมาทั้งหมดสองใบ เป็นไพ่สีแดงกับสีดำ เป็นเลขสิบกับเลขเจ็ด วางเอาไว้ในกอง รวบเข้ามา ดีดนิ้วโยนปุ๊บ เลขสิบกับเลขเจ็ด เจ็ด จะติดอยู่บนมืออย่างนี้เลยครับทั้งสองใบ เป็นมายากลที่ fast trick นะครับ หรือว่าแสดงแบบไวๆผ่านๆ วิธีเตรียมนะครับ ในขั้นแรกเราก็จะต้องเตรียมไพ่ทั้งหมด เอ่อ สี่ใบ ก็จะมีเลขสิบกับเลขเจ็ดนะครับ ซึ่งในสำรับมันก็จะมีไม่เหมือนกันหรอก แต่ว่าเราวางไว้สลับกัน โดยที่เอาเลขสิบกับเลขเจ็ด อันนี้ผมจะแสดงแบบคว่ำ ปกติจะเตรียมแบบคว่ำ แต่ผมจะทำโดยหงาย ในขั้นแรกหงายไพ่ไว้ก่อนสองใบ อันนี้คือคว่ำนะครับ ทำหงายให้ดูเลย เสียบสองใบนี้เข้าไปในกอง หลังจากนั้นใช้นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง ลูดไพ่สองใบ คือใบบนกับใบล่าง ในขณะที่โยนไปเบาๆในมือซ้าย ก็จะเท่ากับว่าไพ่สองใบ ราวกับว่าเด้งออกมาจากมือนะครับ ลองซ้อมดูครับ อาจจะต้องใช้แรงกดเบาๆนะครับ นิ้วโป้งกับนิ้วกลาง อย่างนี้เฉยๆนะครับ เรียกว่าไพ่สองใบเด้งออกจากกอง